Ah, okay. oh, here the go, you are by the checking, the team good up. airborne and ready to deploy. Got it. Defensive positions. There to volume p โ o n e e r าทกฝั่งเมามาคุณดเขมขัด r e c o n n a ะเราจะไปเรื่อยๆกันนะผมกลัวที่สุดกาจะเป็นตัวของ ตัวดิงโก้ดิงโก้ฮับเฮลถ้าเกิดอากิทเขาเล่นม,ม,ม,มานะซึ่งมันใจจำแย่มาเพราะนั้นผมจิบเป็นฟอร์ชิมไพโอแล้วเตรียมออกในตัวล็อกเก็ตมาเฉยๆก่อนเป็นไปได้อยากเล่นเป็นสคอมทูเปอร์นะแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนดีกว่า โอเคถ้าเกิดแมนพาผมถึงผมจุดบ้านล้เตรียมออกปืนกลนะเรียาตูเปิดเรียผาดด๋ยวไปโดใสตรงนี้นะถ้าอย่างเร็วก็คือโดดใส่หัวผาประตู

เยอะๆไม่คร <rude S 2> ับไม่เรับไม่ครับเป็นดิมโกเว้ยผมยาวแล้วเดินดิมโก้ด o นโกมันมาล่าขาดใหญ่ มัล่าขนาดไหนไรพวจริงแกตัดกับ ตรียมเล่นทุกวันละกครับปืนกนตรงไหนืนก่อนืนก่อนืนก่อนตรไห

่านมาละดีีมนี้มันรู้ว่าเราจะเอาตัวเอ ตัวไอ้ทังไอ้ตัวเขาพาไปเล่นเลยออกฟิชชั่นวะฝั่งหนึ่งกูจะบล็อกพอชินไปกันนะ

it will soon be What out. are orders? Playing my trap. I is ready. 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 Oh, to oh, a possession right. of the Weapons ready. Wait here, driver. All under control. Oh I've left. to get Enemy forces have captured a victory point. Orders? Oh I'm friend.

อืมคานะผมอาจะออกตัว ID ไอ้ดีมาก่อนเอาดีมาก่อนแล้วกันแฟ,ฟเนอย่างนั้นแฟ,ฟเนมันยิงยกิก่อนเราตายก็ล er. ็อกเก็ตลันเชอร์าุ Taking too much harm This l l i o e t

ทันแรกก็ได้งแบแพนโทโพเลยอวไปดีไปแล้วแน่เลยกำลังเสริมด้านบนมีเป็นตัวไอ้ดีเนาะอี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 คุณ ดี๋ยวผมขึ้นแมนพาคอสก่อนแล้วกันรีบครับบายบาย 8 centimeter mortar is ready to provide support มีกูอยู่ข้างบนแหลกทั้งกมจะมาข้างบนต่อบอ้เอ็มจีมาเก็ตเตอนะเขา่ายตัวเัไม่เอาเป็นหมดแล้วเนาะ Hmm. He's I have move everything forward. we are on the That's a yeah, your partner. Your it. Retreat! Assemble at HQ. crew We right. move. Pioneers. Send meat bag! March orders. Max, take the lead. we get We're ready. Follow me. We are marching. Halt here. We have orders. อ,อยู่ที่เดิมดีแล้วนี่อยู่ตรงนี้ดีแล้วเสี่ยงมากเลยนะเนี่ยเอาจริงว่าแพ็คหลังหลังนี้ทีดูกี่าาอเคอืม้ม ฟูไล well. uh, ่เมกับฟูเหมือน้ยนี่แหละเราบีเัามีแฟกต์ทิกก็บอกหนึ่งมันยังอยู่อีกคันนึงเนาะเพราะนั้นผมผมีนี่ไปแล้วมึงก็วางกับระเบิดครับ

อาจจะเล่นเป็นตัวไอ้นี้ก็ได้ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ผมติดไลเฟิลกระดิบผสมละมีอย่งนี้ม <'s> ีกลับเวอรยากปกัิทีี

ฝั่งนู้นเขาเสียไอแฮมเมลไปคันหนึ่งเนาะมาละช็อตเบอเกเรียนแฟกแฟกตายคุณกระบอกนี้เขาขอนะกันเฮ้ยตายแน่คุณอ๋อรอรอการเอ้ยรอการคุณไม่หอดคุณไม่หอด

เขาอยู่ดูเพราะนั้นเราจะไม่ไปแฟกของเฟนผมอยากให้อยู่กาบ้านมากกว่าก็คุณกดไปเฝ้าดูไปเฮียฮีหลายคนไม่ใช่ปัญหา โดโดกนไม่มีปัญหานีวิกเกิวิกเกิยึดขึ้นบ้านวิกเกิผมยึดขึ้นบ้านเพราะว่ามันขึ้นเสือมไปได้ก,กระบองในผมแล้วติด L T แล้วก็ผู้แสงหนอาขอให้ื่อน ฉชาไปถึงตัวนะลแล้วเพื่อนขาดเลยนี่ทิ้งที่มาบ้านไปเลยไป What do you have for now? อ้ของนี้กะมาต่างคนกัางอยากจะเล่นอ l i ิตแล้วนะ่ะ

ปิดปลาเป็นดิงโก้สองคันแล้วอยู่ดีๆหายตัวไปนี่คือผู้การอาร์เมอร์จะทัดอะ่ะเออแล้วฮัมเมิลฮัมเลตายไปแค่คันเดียวพอ,อดิงโก้ตอนกลับระเปิดตายตอนขากรับก็เหลืออีกคันหนึ่งปะเป็นผู้การอาร์เมอร์ดูดูรู้ปวดดิงโก้ดิงโก้คู่จะเป็นจาังนั้นดิงโก้หายเป็นทําเมลคู่เนี่ยผู้การอาร์เมอร์แล้วถึงเวลาก็แปลว่าคอนบดคอนบดครับ พอทำเบลหมดทามมิ่งก็คอนร์เป็นตัวบ้านหลังสุดท้ายแล้วปรามฟุตการ์ดมาเซ็กชันก็ใช้พุกใช้พุกกับใช้ค้ำมาช่วยต้นเกมไอกลางเกม